ดีครับพี่น้องประชาชน วันนี้นะครับ Poo Platong ก็ได้เดินทางมาถึงบ้านตาดทองนะ อดีตชาตินะครับเขาชื่อบักทองนะ
เฮ็ดดี
บักทองนะครับ วันนี้มาเจอกับ ตุปุนะแห่งหมู่บ้านตาดทองนะครับ วันนี้นะ ดูเขาจะทำอะไรกันครับ วันนี้นะดูเขาจะทำอะไรกัน โอ้โหตายแล้วนะครับ โอ้โหนะครับ หลักฐานนี่คือถ่ายไว้หมดแล้วนะฮะนะครับ นี่นะครับกูจะแบล็กเมย์มันก็ตอนนี้แหละครับนะฮะ
ๆกูแดงเหล้าขาวก่อน เดี๋ยวเหล้าขาวย้อมใจก่อนนะครับ
นี่นะครับ และคลิปนี้นะครับ คนน่าจะเข้ามาดูสัก10 ล้านวิวนะฮะนะครับ นะ
กูทำไม่ทำมาหาแดกได้เลย
ระหว่าง <laughs> ผีนอกโรงผูนะ
พี่น้องโอ้โห
กูไม่ต้องทำมาหาแดกในห้างครับ
นี่ครับ
ใช้คำสุภาพเลยนะครับใน
คลิปนี้ครับ Poo Platong จะดังชั่วข้ามคืนนะ ปล่อยลง YouTube วันเดียวนะครับ คนดูหนึ่งคนนะ <laughs> ครับก็แค่นี้ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ
ค้าไก่บ่
หักค่ะ
มึงหักกูได้มั้งอ้วน
โอ้ยทดพร้อมมาเนี่ย
หักหลายเฮ็ดจังได
หักหลายอยู่ค่ะ
จูบได้บ่
บอค่ะ
จูบแหน่
บอค่ะ